สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับหนางาน นะครับอำเภอตาลสุมครับผม มาเบิง ติดตาม70 อุ้ม ผม เมื่อคืนว่าได้50กว่าไร่ครับผมเมื่อคืนนี้ ลงถือบองเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเขาวานครับ เขาตั้งๆเกี่ยวง่ายๆหน้า50ไร่เมื่อคืนนี้2 คัน ลงงาน4 โมงแลง แล้วเกือบแจ้งพอดีนะครับ ถือว่าสุดยอดในการเกี่ยวนะครับ ก็เป็นน้ำเขาน้ำเนาะนะครับเขาเป็นเขาตั้ง ใครคือจังซี่ก็ ม่วนซืนนะพี่น้องเนาะเขายืนๆนะครับ ยืนบางครับผม เจอ รถเกี่ยว70ขยายปากครับ2.50 เมตร แต่งพร้อมดัน คนขับนี่เย็นสบายนะครับผม รุ่นติดแอร์ วันนี้หน้างาน500ครับ500ต่อไร่ แต่เช้ามานี่ก็ เกือบเช้าไรแล้วนะครับนี่ตั้งแต่เช้ามานี่ ถือว่า มาลงถือหมอง ลงถึงหมองก็ถือได้งานนะครับ ลงผิดหมองก็ งานบ่ออกก็มีนะลางหมอง มาชมเพิ่นได้เลยครับ ช่วงนี้ก็เริ่มจะ เร่งเนาะครับเนาะอีกบ่เกินอาทิตย์ งานก็จะบางนะครับผม เบาบางลง เข้ามานี่อยากมีหญ้านิดหน่อย คันนี้มีคนขับ2 คนนะครับเปลี่ยนตากันครับ นี่เจ้าของรถเพิ่นขับเองนะครับ เสียไก่ ดัน มื้อนี้เอาบ่หลายเพิ่นว่าขอจัก30ไร่พอมื้อนี้เพิ่นว่า เมื่อคืนจัดหนักแล้วนะครับ ตรงนี้เขาเอื้นว่า ทงน้องอีเลิง น้องอีเลิงมีทั้งคน น้องอีเลิงน้องอีเลิง น้องบักง่ายครับ ท่านเกี่ยวอยู่หันกับคูโบต้านะครับ คูโบต้า93เกี่ยวอยู่ฝากข้างนั้นนะครับ คูโบต้า93เดิมครับคันนั้น เดิมๆไม่ได้แต่งอะไรนะครับเดิมโรงงาน จวดที่กันครับคันนั้น ที่นี่เห็นรถเกี่ยวอยู่ประมาณ6คันนะ ฟังทางพูด เรียงมากเลยครับ ก็รถเกี่ยวเลยไปคนอีกก็รถเกี่ยว เพิ่นไปขายมาบางหันเห็นว่า1,260 แสนละ1,260นะครับขายเขา สดๆเทิงบักหญ้าเทิงตั๊กแตนใส่กันเบิดละพี่น้อง ไปเรื่อยๆหน้ากว้างๆ ช่วงล่างเพิ่นบ่ค่อยมีปัญหานะครับ คันนี้ ช่วงล่างบ่ค่อยมีปัญหานะครับนิ่ม หัวใจของรถก็อยู่กับผู้ขับเนาะครับ หลักผู้ใดรักขับรักษาซอยกันก็ถือว่า ใส่ได้ดนในจักหน่อยนะครับ บ่มีปัญหา จังหวะเลี้ยวจังหวะหยังนี่เพิ่นก็จะบ่ค่อย กลับหลังหันนะครับเพิ่นจะเลี้ยวไปจังหวะนะครับ ช่วงล่างเพิ่นก็บ่ค่อย แพ้บ่ค่อยมีปัญหาปานใดนะครับ บรรยากาศก็ลมวีๆนะครับเพิ่งลมมาเมื่อเช้านี้นะครับ เมื่อคืนนี่ก็ลมอยู่แต่ว่าเมื่อเช้านี่ก็อยากแห้งๆจักหน่อยนะ สงสัยสิเข้าสู่ฤดู หนาวฤดูลม อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ช่วงหันนี้ฮ้อนอบอ้าว ลมว่อยๆคือยามเกี่ยวข้าวนี่เนาะ ตอนนี้ทั้งนี้ก็เขาก็ค่อนข้างยังหลายอยู่นะครับผม ก็เริ่มแต่ว่าก็ยังหลายค่อนข้างหลายอยู่นะครับ ยังคิวอังอยู่ เมื่อคืนนี้เพิ่นจัดไปเกือบ60ไร่นะครับ2คัน ลง4 โมงแลง ลงเกี่ยว4 โมงแลง ยังไปเช้ามาสู่อีกแน่นอนของเพิ่นนะครับ กินอิหยังเข้าไปว่าคือวนได้ แต่ว่ารถจอดแต่กินข้าวมื้อเช้าเท่านั้นครับ หลังจากนั้นก็เกี่ยวยาวเลยนะครับผม เกี่ยวยาวๆเลย คันเนี้ยจังสิมันก็ได้งานแน่นอนพี่เนาะ พี่น้องเนาะ ได้งานแน่นอนเลยคันนี้ คนขับก็รู้สึกว่าอยากเพลียๆเนี่ยจะหน่อยแล้ว ลุยมาหลายมื้อแล้ว ลุยมาหลายวันแล้ว จังได๋ก็ให้ทุกท่านมันๆเด้อครับเด้อ มันๆปังๆสุขุสุขคนครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไปส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม